ค่ะตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
แพ็ค ซึ้งค่ะ
อันนี้คือรังถึง
แพ็คใส่นึ่งข้าวค่ะ นึ่งข้าวค่ะ
นึ่งข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ขนาด1ถังนะคะทำจากสเลดแท้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ต้องแพ็คดีๆมากนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก้นมันจะอยู่
อันนี้ด้านบนนะคะ
อันนี้คือด้านบนนะคะ
อันนี้คือด้านล่างแต่ว่าเอาฝาสวมไว้
อันนี้คือด้านล่างเอาฝาสวมไว้นะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนลูกค้าเปิดแพคเกจจิ้งนะคะ ลูกค้าต้องตัดไอ้นี่ออกนะคะ ดึงมาเพราะว่าตัวเนี้ยตอนที่ก้นมันนะคะเราไว้ เขาเรียกว่าใช้ กระทะนะคะ เป็นขอบนะคะ แล้วก็อันนี้ต้องดูนะคะ การแพคเกจจิ้งนะคะ ทำแพคเกจจิ้งอย่างตั้งใจมากนะคะ เพราะว่ากลัวบุบนะคะ ดังนั้นเนี่ยขนส่งกรุณาเมตตาของเราด้วยนะคะ อันนี้ไปไกลถึงแม่ฮ่องสอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราเช็คสินค้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะส่งนะคะ ถ้า ถังข้าวนะคะ ซึ่งของกลุ่มแม่บ้านนะคะ สามารถจะสั่งมาได้เลยนะคะ เราขายเยอะแล้วก็รับผิดชอบด้านการจัดส่งสินค้าให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ